สวัสดีครับวันนี้ได้ทำได้ทำตะเกียงนะครับตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่ของเพื่อนสมาชิกที่เอามาทำระบบ ก็เลย ว่าจะมาทำคลิป แบ่งปันนะครับ แล้วก็มาคุยเรื่องตะเกียงเจ้าพายุ ที่ที่เป็นที่ สนใจ ของคนตะเกียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมคนชอบตะเกียงอะไรก็แล้วแต่ ชื่อหนึ่งเนี่ย ที่เราได้ยินเป็นประจำนั่นคือ AIDA หรือ อีด้าครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง AIDA number สองหนึ่งสี่ กระเช้าใหญ่ แบบเตี้ย ที่เป็นที่เป็นที่นิยมนะครับนี่ตะเกียง AIDA นะครับ number สองหนึ่งสี่ อันนี้เกรดยังหาไม่ได้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับบริษัทรัตนมาลาทุนจำกัด นี่คือลักษณะโดยรวมแต่ว่าหัวนอกนี่ไม่ใช่ของมันนะครับเป็นหัวกระเช้าใหญ่ แต่ถ้าเป็นหัวของมันเลยของสองหนึ่งสี่เนี่ยรูมันไม่ใช่รูวงรีแบบนี้รูมันจะเป็นรูกลมครับรอบเลย แล้วก็หูเป็นแบบเขี้ยวล็อกแต่ ของสองตัวนี้ สั่งอยู่ครับยังไม่ได้แต่ว่าก็เอามาทำคลิปก่อนว่า AIDA สองหนึ่งสี่เนี่ย เป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับจะเอามาทำคลิปแล้วก็ มา พูดคุย ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ ได้รู้ข้อมูลนะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลได้แล้วก็เอามาแบ่งปันนะครับเพราะว่า รู้ข้อมูลบ้างเนี่ย น่าจะดีกว่าไม่รู้ ตะเกียงเจ้าพายุ AIDA เนี่ย เป็นยี่ห้อของเยอรมันนะครับ ที่หาข้อมูลรายละเอียดได้ค่อนข้างยากครับเนื่องจากไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร มีหลายความคิดเห็นรวมทั้งคำแนะนำจากนักสะสมตะเกียงจน ตลอดจนผลิตภัณฑ์ที่ผลิตตะเกียงตั้งแต่ปลายคริสตศักราชที่สิบแปด ว่าว่าเป็นตะเกียงต้นแบบที่ผลิตขึ้นครั้งแรกของโลกโดยจาคอบ อักษรย่อที่ใช้ เจ เอช ครับ จึงใช้กวางและแตรเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายการค้าครับ ต่อมาในต้นปีประมาณคศหนึ่งพันเก้าร้อยครับ Eric and Grace Hugo Schneider เอ จี ครับ J กับ J H Horn ได้ร่วมกันพัฒนาตะเกียงอัดลมขึ้นโดยต่างคนใช้เครื่องหมายการค้าเป็นของตนเองครับ พูดง่ายๆก็คือตั้งตะเกียงเนี่ยครับมาสองคน เป็นยี่ห้อเปโตแม็ก แล้วก็มาแยกตัว คนหนึ่งก็ผลิตเปโตแม็กไป อีกคนหนึ่งก็ผลิตนี่แหละครับ ไอด้าตากวาง เพราะฉะนั้นน่ะเปโตแม็กมาก่อน ตามเอกสารยืนยันนะครับ ในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ย มีคนทำไว้ครับ แล้วก็เข้าไปดู อันนี้ก็เอาข้อมูลมาแบ่งปัน คราวนี้ในยุคที่ไอด้าผลิตตะเกียงเยอรมันออกมาแล้วส่งขายทั่วโลก มักจะตีตา Made in Germany ที่ตัวถังน้ำมัน ช่วงแรกตะเกียงของเยอรมันมักจะส่งออกไปทั่วโลกรวมทั้งอาณานิคมในเครือจักรภพอังกฤษ ซึ่งเป็นเวลาคาบเกี่ยวช่วงสงครามโลก ระยะหลังเนี่ยสายสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและเยอรมันเริ่มเสื่อม อันเนื่องมาจากสงครามโลก การตั้งฐานผลิตในเอเชียเพื่อส่งออกมาทางภูมิภาคอินเดียตะวันออก จึงไม่ได้ตีตา Made in Germany แต่อย่างไร โรงงานก็ยังคงปั๊มขึ้นรูป รวมทั้งอะไหล่แต่ตีตาต่างยี่ห้อ ดังจะเห็นจากยี่ห้ออื่นๆ แต่ลักษณะตะเกียงเหมือนกันมาก อะไหล่บางชิ้นก็สามารถนำมาทดแทนกันได้ อุปกรณ์อะไหล่ใน AIDA Number สองหนึ่งสี่ นะครับ อันนี้คร่าวๆ เท่าที่ผมเคยเห็นเคยผ่านมาจากประสบการณ์ตรง ก็เก็บรายละเอียดแล้วก็เอามาแบ่งปันนะครับ หัวนอกเนี่ยเป็นทองเหลือง เจาะรูกลมล้อมรอบหมวกประทับไอด้า คือแบบนี้ครับ เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าตีไอด้าบนบนหัวนอก แล้วเสร็จปุ๊บรูที่เป็นเนี่ยครับ มันจะเป็นรูกลมรอบเลยครับ แล้วหูเนี่ยก็จะเป็นแบบเขี้ยวล็อก ส่วนซุ้มนั้น นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่กระเช้าใหญ่ทั่วไป ซุ้มเนี่ยมันจะมาตัดกลมแบบนี้ แต่จริงๆถ้าเป็น number สองหนึ่งสี่ ซุ้มจะแหลมขึ้นไปเลยครับ แหลมขึ้นไปเลยใบบนประทับตาไอด้าเจาะรูยึดกับหัวนอกด้วยน็อต ด้วยน็อตทองเหลืองนะครับสองตัว ด้านในส่วนบนจะมีประกับเหล็กวงกลมนะครับรองอีกทีหนึ่ง เจาะรูรับน็อตทองเหลืองโดยหัวนอกขอบด้านล่างจะบากล่องเพื่อล็อก ล็อกหัวกระเช้านะครับให้แน่นกับตัวตะเกียง เพียงแค่ครอบตะเกียงแล้วหมุนซึ่งรวดเร็วกว่า ที่ที่ล็อกน็อตนะครับอธิบาย คือตะเกียงโดยทั่วไปเนี่ยกระเช้าเนี่ยมันจะเป็นหูที่มีน็อตแล้วหมุนใช่ไหมครับแล้วก็เอาหัวเนี่ยสวมลงไปแล้วก็ถึงขันน็อตไอ้ตัวหัวเนี่ยมันถึงจะแน่น แต่คราวนี้ถ้าเป็นสองหนึ่งสี่เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นล็อกอะครับล็อกบ่าคือสวมเข้าไปแล้วก็หมุนเนี่ยครับเสร็จเลยแน่นเลย ต่อไปหัวในนะครับ มีทั้งเหล็กและทองเหลือง เป็นเหล็กทรงสูงครับจานกลมแล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมจานกลม แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้านหน้าเป็นช่องสี่เหลี่ยมธรรมดาด้านหลังเป็นช่องผสมอากาศซึ่งนมหนูโผล่มาแล้วก็มาเจอท่อคอม้าครับ โดยวิธีใส่ใส่ลงไปในช่องด้านในกระเช้าซึ่งจะมีบ่าเล็กๆคอยรองรับหัวใน คือหัวในเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็จริงคอม้าก็จะเป็นอย่างนี้ก็จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยตัวสองหนึ่งสี่เนี่ยคอม้าจะเป็นสองชั้นนะครับเป็นสองชุดคือฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วใส่มาประกบกันครับ อันนั้นคือตัวแท้ๆที่ติดตัวมา ถ้าพูดง่ายๆก็คือตะเกียงออกจากช็อปมาเนี่ยเป็นตัวท็อปอะครับหัวในจะเป็นคอม้าสองชั้น แล้วตัวทองเหลืองนะครับ ตัวโครงอ่ะเป็นทองเหลือง คอม้าจะเป็นสองสองชิ้นนะครับที่มีเกลียวหมุนต่อปลายก็คือ คือตรงที่ต่อสองอันของคอม้าครับมันจะเป็นเกลียวหมุนเข้าหากันแน่นครับ ท่อมีรอยคอดครับมันคอดลงครับเพื่อจะให้เกลียวน็อตนั้นแน่นไม่มีชุดน็อตปรับปีกผีเสื้อ แต่จะมีครีบเล็กๆคล้ายครีบปลาโลมาโดยใส่ลงไปในช่องกลางของหัวในครับและใช้น็อตยึดบนล่างเพื่อความแข็งแรงส่วนของปลายท่อด้านล่างจะมีถ้วยกลม เจาะรูตรงกลางเป็นเหล็กเพื่อลดเปลวกันเปลวไฟที่ลุกไหม้ จากการไปจุดสัมผัสหัวในโดยตรง ต่อไปชุดฝักบัวนะครับจะมีฐานรองฝักบัวที่ทำจากทองเหลืองก็คือตัวจับฝักบัวทองเหลืองนะครับหมุนต่อเกลียวกับของปลายท่อด้านล่างของคอม้า และตัวฝักบัวซึ่งทำด้วยเซรามิกเจาะรูเพื่อให้เปลวไฟลงไปกระทบกับไส้ตะเกียง คราวนี้ไส้ตะเกียงใน AIDA สองหนึ่งสี่เนี่ยจะเป็นตะเกียงห้าร้อยแรงเทียนนะครับเป็นห้าร้อย ซี พี นมหนูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ พวกนี้ชุดหลักล่างจะติดกับตัวหม้อเลยนะครับของกระเช้าใหญ่ถอดไม่ได้ครับ หลักบนและนมหนูตีตา AIDA ปั๊มตัวอักษร AIDA ครับ สองหนึ่งสี่ สองสามสอง Made in Germany ต่อไปแกนเข็มและเข็มนะครับ เป็นแท่งกลมปลายสองด้านเป็นเกลียวนอกครับ และมีเข็มสี่เหลี่ยม เป็นเกลียวที่สวมกับแกนเข็มครับ ลบมุมนะครับ ต่อไปหลักล่างจะเชื่อมติดกับหม้อตะเกียงครับ แต่หากเกิดการอุดตันของหลักล่างก็สามารถถอดชุดส่งเข็ม แล้วใช้เหล็กยาวแหย่ลงไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดการรั่วซึมที่ปลายท่อหลักด้านล่าง จะไม่สามารถถอดได้นอกจากการใช้ไฟเป่าออกเพื่อทำความสะอาดและซ่อมแซมครับ คือพูดง่ายๆหลักล่างของหม้อตะเกียงเนี่ยกระเช้าใหญ่ที่เป็นแบบหลักล่างติดหม้อตะเกียงเนี่ย คือถ้าไร้ตะกั่วไม่เป็นต้องหาช่างแล้วครับ ไม่งั้นหม้อลูกนั้นเสียเลย คราวนี้แป้นบิดวาล์วน้ำมัน แกนส่งเข็มมีลักษณะเป็นวงกลมครับ มีทั้งสีแดงและสีดำครับ พึงระวังครับ เมื่อใช้ไปนานจะเกิดการยุ่ยเปื่อย คนตะเกียงมักเรียกว่าแบ็คคาไลท์ครับ แบ็คคาไลท์คือพลาสติกสังเคราะห์ในสมัยก่อนครับ เพราะเวลามันเสื่อมสภาพเนี่ย แล้วมันจะเปื่อยยุ่ยเลยครับ แต่ถ้าเก็บรักษาดีนะครับ มันจะแข็งแรงทนทาน แล้วก็ทนไฟครับ เป็นที่นิยมมาก ณ ปัจจุบันนี้ก็มี ก็มีพี่ๆหลายท่านเนี่ยทำ reproduct ขึ้นมานะครับ วัสดุแบ็คกไลท์นี่ใช้ดีครับ ใช้ดีมาก ก็ต้องขอบคุณพี่เหล่าๆนี้นะครับ ที่แบบรังสรรค์งานอุปกรณ์อะไหล่ขึ้นมาสร้างเป็น reproduct ผลิตขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยครับ ดีมากครับ ต่อไปหลักยึดเข็มเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ บากล่อง หลักยึดเข็มหรือตัว ตัวยกเหล็กส่งเข็มนั่นแหละครับ บากล่องกลางและด้านล่างเพื่อเป็นตัวบังคับตำแหน่งการขึ้นลงของเข็ม นั่นหมายถึงบากยึดล่องมันเป็นลูกเบี้ยวนะครับ ของตัวตะเกียงแล้วก็มีแกนส่งเข็มของชุดแป้นบิดส่งเข้าไป เพื่อยกเหล็กส่งเข็มนมหนูให้ยกขึ้นและยกลงครับ กระเช้าเป็นทองเหลืองรวมทั้งหูหิ้วมีแกนยึด ชุดแป้นสูบลมมีทั้งแบบเป็นแกนเหล็กและแกนทองเหลืองครับ ตัวแป้นจะเป็นรูปกวางของ AIDA ปั๊มนูน พร้อมลูกยาง เท่าที่พบเห็นตัวแป้นจะมีสามแบบครับ ส่วนฝาเกลียวสองแบบครับ คราวนี้วาล์วปิดน้ำมัน มีลักษณะเป็นฝาเกลียวกลมครับ แกนสองด้านยืดออก หัวโตก้านยาว เพื่อใช้มือบิด ด้านบนมีหมุดเกลียวเพื่อกักและปล่อยลมคือน็อตปล่อยลมนะครับ หัวค่อนข้างโตกว่าทั่วไป คนตะเกียงเรียกฝาปิดถัง หัวโตก้านยาวครับ ต่อไปเกจวัดลมครับ มีหลายแบบเลยครับ เกจวัดลม นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นี่นี่หัวโตกว่าปกติของกระเช้าใหญ่ทั่วไปแล้วก็ก้านยาว นี่คือฝานะครับ ต่อไปเกจลมมีหลายแบบมีหลายลักษณะครับ มีทั้งแบบหน้าปัดครึ่งวงกลม และแบบวงกลมเต็มหน้า ตัวเกจลมเท่าที่พบมายังสามารถแบ่งออกไปเป็นแบบเกจแนวตั้งและแนวขนานนอนนะครับ คือตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยในกระเช้าใหญ่เนี่ยเกจตั้งหรือเกจนอนเราดูจากเนี่ยครับ ตัวยึดเกจเนี่ยครับจะบอกได้เลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นเกจตั้งครับ เห็นไหมครับ มันจะนูนออกมา แต่ถ้าเป็นเกจนอนเนี่ยจะเรียบแล้วน็อตโผล่ออกมาเพื่อขันเกี่ยวเข้าไป ต่อไปจานยึดกระเช้านะครับสำหรับยึดกระเช้ากับตัวถังมีน็อตยึดเป็นรุ่นแรกจำพวกก้นจีบจำไว้นะครับ ไอ้พวกก้นจีบตูดจีบเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายอีกที ถ้าทำคลิปปุ๊บก็จะมีเสียงนั่นเสียงนี่โอ้ยเอาเป็นว่าขออภัยนะครับ แล้วก็จะต่อคราวนี้จานยึดกระเช้าเนี่ยสำหรับยึดกระเช้าเนี่ยมีตัวถังมีน็อตยึด โดยในรุ่นแรกจำพวกก้นจีบมักใช้น็อตตัวเล็กครับ และรุ่นหลังเป็นน็อตตัวใหญ่ครับ คือที่ถังกับน็อตยึดกระเช้าเนี่ยครับ มันจะมีน็อตแบบตัวเล็กกับตัวใหญ่ ต่อไปถ้วยล่อแอลกอฮอล์ไว้ใส่แอลกอฮอล์เพื่ออุ่นหลักให้ร้อนนะครับ คราวนี้จานบังแสงครับ หรือคนตะเกียงเรียกว่าแฉ่งนะครับ เป็นจานทรงกลมสีขาวหมดทั้งใบที่ขอบด้านนอกมีเขี้ยวล็อกครับ ถ้าเป็นกระเช้าล็อกเนี่ย แฉ่งก็จะเป็นแบบกระเช้าล็อกครับ คราวนี้แบบลักษณะของตะเกียงต่างๆของ AIDA เนี่ย สองหนึ่งสี่ จะมีที่ที่เห็นผ่านตาในการที่ผมพบเจอมาในการทำตะเกียงนะครับ คือแบบก้นตะเกียงแบบก้นเรียบนักสะสมตะเกียงแนวหน้าของไทยเนี่ย ก็ ก็มีการเก็บกันเยอะนะครับ แต่ว่า คือมันเป็นอย่างเงี้ยถังตะเกียงเนี่ยผลิตออกมาใช้เนี่ยใช้ไปนานๆสูบลมไปนานมากๆแล้วก้นตะเกียงเกิดอาการป่องหรือตุงจึงพัฒนาเป็นรุ่นต่อไป แบบที่ก้นก้นตะเกียงเป็นแปดแฉกนะครับกลางตะกลมมีวงกลมเล็กๆอยู่ตรงกลางหรือในบ้านเราเรียกว่าตูดจีบนะครับก้นจีบจัดเป็นรุ่นที่ออกมาแก้ไขปัญหาของตะเกียง AIDA สองหนึ่งสี่ มักจะเป็นรุ่นที่ยังไม่มีเกจวัดลมครับความหนาของขอบก้นถังประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสาม มิลลิเมตร คือ เซนสองหรือเซนสามอะครับ คือขอบเนี่ยครับขอบเนี่ยครับขอบของตูดเนี่ย คือเซนสองห้าหรือเซนสาม สิบสองเซนนะครับไม่เอ้ยไม่ใช่สิสิบสองมิล สิบสองมิลห้าหรือสิบสามมิล ซึ่งค่อนข้างตื้นแต่เมื่อใช้ไปนานๆสูบลมเข้าไปมากๆก็จะเกิดอาการก้นตุง ก้นตุงออกครับเวลาตะเกียงตั้งนี่ก็จะกระเดื่อง บางทีคนตะเกียงจะแก้ไขโดยการตัดพรมเป็นวงกลมมาวางแล้วก็ตะเกียงวางนะครับ นี่การเป็นการแก้ไขพวกตะเกียงก้นตุงแบบหนึ่ง รอบก้นตะเกียงปริออกหรืออาจจะเกิดความบางที่ก้นตะเกียงรุ่นนี้ซึ่งค่อนข้างจะสัมผัสได้เมื่อกดลงไปแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาของตะเกียงก้นตุงมักเป็นที่นิยมของนักสะสมตะเกียงซึ่งหาได้ไม่ง่ายนักนี่แหละครับนี่พูดถึงตูดจีบนะครับ แบบก้นตะเกียงหลุม ตรงกลางหรือเรียกกันว่าก้นหลุมความหนาของขอบก้นถังประมาณสิบแปดมิลเนี่ยนี่ก็ตูดจีบอีกแบบหนึ่ง ความหนาเนี่ยครับสิบแปดมิลคือเซนแปดคือขอบก้นเนี่ยหนาขึ้นไปอีก เป็นรุ่นค่อนข้างจะไม่ตุงง่ายเหมือนรุ่นก่อนๆครับมีการพัฒนา ของวัสดุทองเหลืองที่ใช้มีความหนามากขึ้นเป็นการเสริมความสูงของขอบก้นถังเผื่อว่าเกิดอาการก้นตุงนะครับอีกทั้งยังได้มีการพัฒนานำเอาเกจวัดลมมาเพื่อบอกค่าแรงดันลม มาใส่ในแทบทุกๆรุ่นในระยะหลังๆนี่เห็นไหมครับ ข้อมูลบอกไว้ชัดเจนเลยว่าการแก้ตะเกียงเนี่ยคือแบบเดิมเนี่ยจะเป็นแบบเนี่ยครับ เนี่ยเป็นก้นเรียบแบบนี้ คือมักจะทำ พัฒนา แต่ว่าเนี่ยครับตูดจีบแบบนี้ครับ ตูดจีบแบบนี้มีโลโก้ตรงกลางเนี่ยก็คือทำมาเพื่อแก้ไขอาการตูดตุง แต่ในรุ่นลึกเนี่ยจะไม่มีเกจเห็นไหมครับ จะไม่มีเกจเลยรุ่นที่มีเกจมาเนี่ยแสดงว่ามาผลิตมาเพื่อใช้ดูแรงดันลมในถังเพื่อไม่ให้ตูดของตะเกียงนั้นตุง แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานของตะเกียงนั้นยาวขึ้น ทำให้ตะเกียงอ่ะไม่เสียหายนะครับ หรือเสียหายน้อยลงใช้งานได้นานขึ้น นี่ครับ เพราะเกจวัดลมไม่ได้ทำมาเพื่อว่าเอ้ยให้ลมในถังอยู่นานเนี่ยครับ ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขาทำมาเพื่อแบบนี้นะ อย่างเงี้ยครับ ตำแหน่งของตาของตาการปั๊มตา AIDA สองหนึ่งสี่เนี่ยครับ ในตัวตะเกียงเนี่ยจะเห็นได้มีหลายลักษณะหลายแบบ ตำแหน่งที่ตัวเลขสองหนึ่งสี่ก็จะบ่งบอกรุ่นได้น่าจะเกิดจากการผิดพลาดของปานปั๊มลงตัวถังแต่สามารถบ่งบอกถึงช่วงระยะเวลาและล็อตที่ผลิตออกมาได้ด้วย เพราะการปั๊มตาแต่ละถังแต่ละตัวไม่เหมือนกันครับ นอกจากนี้ยังพบลักษณะ AIDA สองหนึ่งสี่ สามร้อยห้าสิบ Candle Power ก็คือปั๊มที่ถังเลยครับว่า สามร้อยห้าสิบ ซี พี ที่ออกมาให้ยนโฉมนับว่าเป็นแผนการทางการตลาดเป็นทางเลือกอีกทาง มักจะพบได้ในตะเกียงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าเป็นต้นเห็นไหมครับ แต่เดิมเนี่ยจะมีข้อมูลที่ให้มาว่า เอ้ย สองหนึ่งสี่ เนี่ยไม่มี สามร้อยห้าสิบ ตะเกียงพม่า เป็นตะเกียงเก๊อย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่นะครับ นี่คือข้อมูลและผลงานเลยในเว็บไซต์ต่างประเทศชัดเจน แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นพม่าเลยนะครับ คราวนี้ปัญหาและจุดอ่อนของ AIDA สองหนึ่งสี่ จะเป็นที่หัวนอกครับ ซึ่งมักจะขาดหักชำรุดเป็นจุดที่เปราะบางมาก และเมื่อมีการจุดตะเกียงไปนานๆจะหาหัวนอกที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่อนข้างยาก ปัญหาที่เกิดกับหัวนอกบ้างก็หลังๆช่างซ่อมตะเกียงได้ทำการ ที่เกิดกับหัวนอกมันมันบางอะครับ หลังๆช่างซ่อมตะเกียงได้ทำการ